ชุดอีกบ้านหลังไหน ซุ้มปล่อยให้ชุดสอง
เราปาดขวาเลย ดักหน้า
รถนำเลยไปไหนนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ตอบเอาเตือน ลง1 2 1 2 3ลง เก็บภาพเก็บไปด้วย
ดักขวาไว้นะ
แนวปืนดูแนวปืน แนวปืน
ดูแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรสารโรจน์ใช่ไหม ใช่สารโรจน์ไหม สารโรจน์ครับสารโรจน์เก็บเลยเก็บเลย
ไป เก็บปืน ไหนไอ้ ปืนกระบอกนี้คือ
ปืนแปลงครับ
ปืนแปลง อันไหน
ผมเป็น
หยิบสิ
ไม่พี่หยิบเลยมีรูป
ไม่เอากางเกงออกดิ
เดี๋ยว
เฮ้ย เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เคลียร์
ที่ตำรวจนะมีหมายจับที่ 2560/2567 ศาลอาญา ลงวันที่ 2 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะความอาญา พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางพันตำรวจโทมารุตแก้วประเสริฐผู้ร้องหมายถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง ด้วยนายสาโรจน์ ใช่เราไหม ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืน ไว้ในความครอบครองโดย ได้รับอนุญาต และร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะ
อยู่เฉยๆไปนั่ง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 ก่อน ไปนั่งไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ของใครของมึง
แค่เอามาขับเฉยๆพี่
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกอยู่ไหนหมวกกันน็อกก็ไม่ใช่พี่ คุยได้พี่
เอาใส่ขึ้นก่อน
คุยได้พี่
ดูหมวกกันน็อก นอกจากนี้
ผมไม่ได้คนขี่พี่
หมายค้น อันนี้ห้องเรานะ ห้องเช่านะครับห้องเช่านะ ได้ครับ อันนี้หมายค้นนะครับอันนี้คือหมายค้นศาลอาญานะครับซึ่ง ให้ค้นห้องที่นะครับ คอนโด โอเคครับอันนี้ที่ห้องนี้ตรงนะครับ อันนี้ซึ่ง เรามีเอกสาร นะครับเดี๋ยวขอเรื่องหมายค้นก่อนนะครับที่นี่นะ ที่พันตำรวจธัญพัฒน์บุญส่งนะครับค้นจับนะครับจะนี่นะครับ แสดงหมายค้นให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเข้าไปทั้งหมด4คนนะครับ มาคนที่คนมา อันนี้ผมพักที่ออกนะครับแล้วก็ชื่อเราใช่ไหม นางสาวนิพาลืมมด มาลานะเทียบเบอร์โทรสกุลนี้นะถูกไหม นะครับซึ่งต้องหาว่า ผู้ใช้จ้างวานให้ผู้อื่นกระทำความผิด ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ โดยมีหลักฐานสมควรว่านางสาว วนิพาลืมมดมาลานะได้กระทำความผิดตามที่ข้อหาที่แจ้งนะครับของผู้จ้างวาน
มียาของลูก
นะครับเราจะมี
หลอดนึงเลยพี่
อันนี้หมายเราและชื่อเรานะ
อันนี้ยาฉี่ครับ
เราไม่เคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนถูกไหมถูกแบบนี้ถูกต้องนะเอานะ
เข้าห้องแล้ว
ครับ
โอเคทำไมแบบนี้
เรามีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำพูดของเราจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลนะ แล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนาย และเรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้บุคคล ที่ไว้ใจทราบในการจับกุม หรือที่จับกุมได้ นะครับอันนี้คือสิทธิของเรานะครับโอเค เรื่องราวเป็นยังไงทำไมทำ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ทำตามข้อหาตามนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทำ
เคสที่ยิง เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2567 ซึ่งเกี่ยวเนื่องนะครับหลักฐานส่วนหนึ่งก็เชื่อมโยงไปเหตุการเสียชีวิต ของเสี่ยต้นที่สภ.ยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจากการรวบรวมหลักฐานนะครับตามที่ผู้สื่อข่าวได้ติดตามข่าวกันมานะครับประชาชนติดตามข่าวมานะครับ ผลการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับทางฝ่ายสอบสวนพนักงานสอบสวนได้ขอหมายจับของศาลอาญาเมื่อวาน4รายนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้ใช้จ้างวานนะครับตัวขี่ตัวมือปืนและผู้ร่วมขบวนการในการจัดหาอุปกรณ์ยานพาหนะนะครับอาวุธปืนนะครับซึ่งทั้งหมด4คนดังกล่าวนั้นนะครับเช้านี้นะครับได้รับคำสั่งจากท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและก็ท่านผู้ช่วยสำราญ และก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดกำลังของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับกองกำกับการสืบสวนนครบาล4สน.วังทองหลางร่วมกับภูธรภาค4นะครับเปิดบริการนะครับเข้าทำการจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดตอนนี้ได้3รายเบื้องต้นก็คือนะครับตัวผู้ใช้จ้างวานนะครับก็คือภรรยาของเสี่ยต้น1ราย2นะครับตัวขี่นะครับ1ราย 3ก็คือตัวผู้ร่วมในการจัดหาอุปกรณ์นะครับและยานพาหนะอีกหนึ่งรายนะครับซึ่งเดี๋ยวจะนำตัวมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนเพื่อทำการสอบสวนขยายผลโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและท่านผู้ช่วยสำราญนะครับก็เบื้องต้นคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ
ตอนนี้มีใครรับสารภาพบ้างหรือยังคะ
ในเบื้องต้นนะครับตัวขี่กับตัวร่วมนะครับให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากนะครับการรับสารภาพว่าอยู่ในร่วมกระบวนการจริงนะครับได้รับเงินค่าจ้างจริงนะครับแต่ส่วนตัวภรรยานะครับตอนนี้ยังให้การภาคเศษอยู่
เขาได้รับค่าจ้างเท่าไหร่อะคะ
ได้รับเงินค่าจ้างเท่าไหร่อะคะ
ก็เบื้องต้นว่าก็มีเหตุเรื่องความโกรธเคืองขัดแย้งกันอยู่ที่เล่าให้ฟังอยู่นะครับแต่ว่าในรายละเอียดอย่างอื่นขออนุญาตทำการสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อน
เขาได้ค่าจ้างเท่าไหร่อะคะ
เบื้องต้นนะครับตัวการโอนให้มือปืนเนี่ยยอดประมาณ 45,000 ตัวนายสารโรจน์โอนรอบแรกประมาณ 33,000 นะครับหลังจากนั้นมีการมอบเป็นเงินสดส่วนหนึ่งยอดรวม2พ่อมือปืนเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าบาท นะครับ
เริ่มวางแผนดำเนินการตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็เริ่มต้นนะครับหลังจากมีปัญหามีปากเสียงกันตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับก็เริ่มลงงานมือปืนเนี่ยเริ่มรับงานช่วงปลายมีนาและลงพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 1 เมษายน 2567 มีการนัดพบกับตัวผู้ใช้จ้างวานนะครับคุยกันเรียบร้อยมีการชี้เป้าหมายมีการติดตามเป้านับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมาแล้วก็ก่อเหตุวันที่ 8 เมษายน
เป็นคนชี้เป้าเป็นคนติดตามพิกัดของสามีตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ในส่วนการแจ้งพิกัดก็ยืนยันว่าตัวผู้ใช้จ้างวานนะครับเป็นการนัดหมายกับมือปืนนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับมือปืนนะครับมีการนัดเป้าก็คือที่โรงเหล้าแสงจันทร์มาจากตัวผู้ใช้จ้างวานจริงนะครับเพราะฉะนั้นพยานฐานทั้งหมดนะครับก็ยืนยันว่าณวันนี้นะครับเรารวบรวมและศาลได้ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับพยานฐานเพียงพอในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลอยู่ตอน
เหตุที่ทำเนี่ยเพื่ออะไรอะคะ
มูลเหตุจูงใจก็มี2ส่วนด้วยกันก็คือเรื่องปมความขัดแย้งภายในครอบครัวนะครับส่วนหนึ่งกับ2ถ้าผู้ตายเสียชีวิตประโยชน์ก็ตกอยู่กับฝั่งของผู้ใช้จ้างวานอยู่แล้วนะครับ
ท่านคะเรียนถามถึงความเชื่อมโยงไปที่ยางศรีสุราษฎร์นิดนึงว่ามันมีตรงไหนส่วนไหนที่มันเชื่อมโยงกัน
ในส่วนนี้คือกลุ่มขบวนการน่ะมันเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันในส่วนของเหตุหลังจากที่ไม่มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นหลังจากการยิงเนี่ยครับก็ปรากฏว่ากลุ่มของผู้ต้องหาก็มีการคุยกันอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของเหตุที่พบศพนะครับและเรื่องชันสูตรพลิกศพเนี่ยอยู่ระหว่างการขยายผลจากเหตุดังกล่าวเนี่ยนะครับเพราะเหตุต่อเนื่องแต่ว่าตัวละครเนี่ยมันก็คือชุดเดียวกัน นะครับผมขอพูดกว้างๆไว้ก่อน
พอจะบอกได้ไหมครับ พอจะบอกได้ไหมครับว่าการเสียชีวิตที่สารคามเนี่ยไม่ใช่การเสียชีวิตแบบธรรมดาแบบปกติ
ในเบื้องต้นนะครับจากการสืบสวนสอบสวนและที่บอกว่าเกี่ยวโยงกันเนื่องจากว่าเป็นเหตุที่ว่า ผู้ตายไม่ได้ถูกยิงเสียชีวิตที่พื้นที่วังทองหลางก็มีการนัดหมายเพื่อดึงตัวผู้ตายเนี่ยไปที่มหาสารคามเพราะฉะนั้นน่ะเหตุในส่วนของฝ่ายสืบสวนสอบสวนของภาค 4กำลังดำเนินการขยายผลว่า เหตุการณ์ตายมาจากอะไรแบบไหนนะครับในส่วนนี้เขาขอให้ทางการสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ